ข่าวด่วนข่าวด่วน มีเหตุลักพาตัวเด็กโปรดอยู่ในบ้านห้ามออกจากบ้าน อยู่กับผู้ปกครองห้ามออกมา เฮ้ย เดี๋ยวนี้สมัยเนี้ยลักพาตัวเด็กกันแล้วหรอ โอ้โหนิสัยไม่ดีกันเลยอ่ะ ใช่ไหมอเล็ก แต่ใจ เออใช่ มัน ลักพาตัวเด็กได้ยังไงอ่ะ เออ เดี๋ยวฉันใกล้กลับแล้วนะ มันเริ่มจะเช้าแล้วอ่ะ ก็ค้างกลับอยู่ที่เนี่ยตั้งนาน เฮ้ย จะไปกลับเองเหรอ ให้พวกฉันไปส่งไหม ลักพาตัวเด็กเขาก็มีเฮ้ยไม่เป็นไรหรอก ฉันกลับเองได้ ไม่ต้องมาห่วงฉัน เอ้ยทำไมเนมเองไม่นั่งวินกลับอ่ะ เดี๋ยวให้พวกฉันไปส่งก็ได้ นั่งวินกลับอ่ะ นั่งวินกลับ คือฉันไม่มีตังค์ ให้ฉันเอาตังค์ให้ไหม ไม่เป็นไร ฉันเดินกลับเองได้ เปิดประตู เฮ้ย อย่าเพิ่งไปดิ อย่าเพิ่งไปเจ๊เจ๊ เฮ้ยหูไปเลย ยังไม่ได้ทานทำอะไรเลย เฮ้ย ไปตามดีกว่า เฮ้ย ไม่ต้องมาตามฉันหรอก ฉันเดินกลับเองได้ดูเนี่ยเห็นไหมยังไม่มีใครลักพาตัวฉันเลย เนี่ยเดิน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 ออกกำลังกายมั่ง ได้ออกกำลังกายมั่งมันก็ดี ไม่ต้องไปเดินให้เหนื่อยเสียเวลาอย่างนั้นเลย ไม่ต้องไปให้นั่งวิน กลับ เนี่ยเดินกลับเองได้ เดิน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  ตา เนี่ยเบคก็ยังไม่ลักพาตัวฉันเลย เฮ้ยแถวนี้เริ่มเปลี่ยวๆแล้ว เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ อาจจะตาฝาดไปเอง เดินอุ้ยเริ่มเปลี่ยวๆแล้วสิ สักจะเสียวหลังแล้วสิ เฮ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ปล่อยนะไอ้ผีตาหลายอัน ปล่อยนะไอ้ผีตาหลายอัน ปล่อยนะ เฮ้ย ไม่ได้ช่วยหนีไม่ได้ ตายแล้วอะไรตายแล้วช่วยฉันด้วยเฮ้ย ไอ้ผีตาใหญ่ไอ้ผีตาเยอะออกไป อ้า เฮ้ยได้ยินเสียงกุ๊กกี้อยู่
คุกกี
กุ๊กกี้กุ๊กกี้อยู่ไหน
้
กุ๊กกี้ กุ๊กกี้
คุกกี้
กุ๊กกี้อยู่ไหน
คุกกี้
กุ๊กกี้
คุกกี้ คุกกี้คุกกี้คุกกี้
กุ๊กกี้อยู่ไหน กุ๊กกี้ เฮ้ยกุ๊กกี้หายอย่าบอกนะว่าโดนลักพาตัวเด็ก
คุกกี้ค่ะ ไม่รู้
ร้านทำเล็บทำผมมีไหมไม่มีเฮ้ยกุ๊กกี้ กุ๊กกี้กุ๊กกี้ งั้นอเล็กเราไปดูบ้านกุ๊กกี้กันไหมอาจจะถึงบ้านกันแล้ว
โอเค
กุ๊กกี้อยู่ไหนอ่ะนี่ไงบ้านกุ๊กกี้กุ๊กกี้มีอยู่หลังเดียวซะด้วยเหงาแย่
คุกกี้
กุ๊กกี้
คุกกี
อยู่บ้านไหมเฮ้ยนั่นพ่อกุ๊กกี้นี่นะ
้ กุ๊กงอมงอม
พ่อ
พ่อครับ
เฮ้ยคอยมอเนี่ยเฮ้ยนี่มันหนูอลินี่นะ กุ๊กกี้ไปไหนทำไมยังไม่กลับบ้านเลยฮะหนูมาตามหากุ๊กกี้ค่ะกุ๊กกี้ถึงบ้านหรือยัง กุ๊กกี้ยังไม่ถึงนะ พ่อก็รออยู่เนี่ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่ากุ๊กกี้หายไม่ เฮ้ยเอาจริงเหรอคะยังไม่กลับบ้านเลยอย่าบอกกุ๊กกี้หาย no ไม่ จะทำยังไงดีโทรหากุ๊กกี้ดีกว่าฮัลโหล ตีตีตีไม่มีสายตอบรับจากเลขหมายที่ท่าน เรียก เฮ้ยกุ๊กกี้ไม่ตอบรับโทรศัพท์เลยเยอะ กุ๊กกี้